สวัสดีค่ะ พบกับทนายพราวรวีในช่อง Channel YouTube ทนายพราวรวี และในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีนะคะสำหรับหัวข้อเรื่องวันนี้นะคะ ก็เป็นการแนะนำวิธีการเขียนตอบข้อสอบกฎหมายสำหรับนักเรียนกฎหมายเดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันนะคะ สำหรับการเขียนตอบข้อสอบทางกฎหมายนะคะ มีอยู่ 2 ลักษณะวิธีนะคะ ก็คือ 1. การเขียนตอบข้อสอบกฎหมายแบบ 3 ส่วนนะคะ กับ 2 คือการเขียนตอบข้อสอบกฎหมายแบบ 2 ส่วน ทั้ง 2 ตัวนี้เหมือนหรือแตกต่างกันยังไงคะ ในแบบที่ 1 ค่ะ เขียนตอบข้อสอบทางกฎหมายแบบ 3 ส่วนนะคะ ก็คือการวางหลักกฎหมายค่ะ กับ 2 การเขียนวินิจฉัยค่ะ แล้วก็ 3 การสรุปค่ะ หรือการฟันธงไปเลยนะคะ ว่าข้อสอบข้อนี้ค่ะ จากที่กฎหมายวางหลักไว้แล้ว เอาข้อกฎหมายข้อเท็จจริงมาปรับกันแล้ว สุดท้ายผลเป็นยังไง แต่กลับกันนะคะ ในส่วนข้อสอบอีกแบบหนึ่งคือการเขียนตอบแบบ 2 ส่วน แบบนี้นะคะ จะใช้สำหรับการตอบข้อสอบแบบที่วางธงคำตอบไว้เลยด้านบน แล้วก็มาวินิจฉัยแล้วสรุป 2 ตัวนี้แตกต่างหรือเหมือนกันยังไง ในการตอบข้อสอบแบบไหนได้คะแนนมากกว่ากัน จริงๆแล้วนะคะ ในการตอบข้อสอบทางกฎหมาย เราต้องดูก่อนว่าข้อสอบข้อนั้นเรามีเวลาทำมากน้อยแค่ไหน เวลานักเรียนกฎหมายนะคะ ตอบข้อสอบ ในเวลาที่เราสอบนะคะ เราต้องคำนวณก่อนนะ ว่าข้อสอบของเราสมมุติเรามีเวลา 2 ชั่วโมง เราทำ4ข้อ ใน 2 ชั่วโมง 4 ข้อเราจะเฉลี่ยเวลาของแต่ละข้อเนี่ยอยู่ที่กี่นาที และเราก็มาดูก่อนว่าถ้าเราทำเลยกว่าเวลานั้นอ่ะ ข้อสอบข้อหลังๆของเราจะมีเวลาน้อยลงถูกไหมแสดงว่าข้อแรกๆที่เราใช้เวลาเยอะอะ ถ้าเราอยากได้คะแนนเยอะนะ ส่วนตัวแนะนำว่าให้เขียนแบบ 3 ส่วน ก็คือวางหลักกฎหมาย วินิจฉัยและฟันธง แต่ถ้าเวลาเราเหลือน้อย ให้ใช้แบบฟันธงเลย แล้วค่อยมาวินิจฉัย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าแบบไหนก็ตาม คุณต้องตอบข้อสอบถูกถูกไหม แต่ถ้าคุณตอบข้อสอบผิดลองคิดดูสิ ถ้าเป็นการวางหลักกฎหมายไว้ก่อน อย่างน้อยคุณได้คะแนนจากการตอบข้อสอบจากการวางหลักไว้ก่อนนะคะ ส่วนจะวินิจฉัยถูกหรือผิด ก็อยู่ที่เขาจะกำหนดให้ว่าข้อสอบข้อนี้นะคะ ควรจะได้มากได้น้อย แต่ทีนี้ค่ะ สุดท้ายแล้วเขาก็ดูก่อนว่าคุณตอบถูกหรือตอบผิดถูกไหมคะ ทีนี้ถ้าเป็นแบบฟันธงค่ะ ข้อเสียคือถ้าคุณฟันธงแล้วผิดก็ผิดเลย แต่อาจารย์อาจจะยังดูค่ะว่าวางหลักทางกฎหมายถูกต้องไหม อาจจะได้คะแนนตรงนั้น แต่คุณคะโดยทั่วไปค่ะ เวลาเราตอบข้อสอบนะคะ หรือคนทั่วไปเขาจะดูก่อนว่าคุณเขียนมาโน้มน้าวจิตใจให้เขาเชื่อได้ไหมว่าแบบนี้นะถูกต้องแบบนี้นะผิด แต่ถ้าคุณฟันธงแล้วผิดตั้งแต่แรกคุณอาจจะได้คะแนนน้อย แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการตรวจข้อสอบของอาจารย์แต่ละท่านด้วย ลองปรับใช้ดูนะคะ ว่าคุณชอบแบบไหน แล้วเวลาที่คุณใช้ในการสอบค่ะ คุณใช้แบบไหนดีกว่ากัน เวลามากเลือกตอบข้อสอบแบบ 3 ส่วน เวลาน้อยเลือกตอบข้อสอบแบบ 2 ส่วน เพราะอย่างน้อยคุณก็ทำข้อสอบทัน อาจจะได้คะแนนไม่เต็ม 100% แต่ก็ดีกว่าไม่ได้นะจ๊ะ หวังว่าการแนะนำการเขียนตอบข้อสอบของทนายพราวรวีคนนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่เรียนกฎหมายไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะ ใครมีปัญหาข้อกฎหมาย สงสัยอะไรก็ตาม ยกหูโทรศัพท์โทรหาทนายพราวรวีคนนี้สิคะ ดูเบอร์ข้างล่างนะคะ 0924505998 0924505998 นะคะ สงสัยอะไรยกหูโทรศัพท์ค่ะ 15 นาทีแรกให้คำปรึกษาเป็นการกุศล ถ้าหลังจากนั้นขออนุญาตคิดเงินนะจ๊ะนะ เพราะของดีและฟรีไม่มีบนโลกนะจ๊ะ อย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube ทนายพราวรวี และอย่าลืมกดติดตามในแฟนเพจ Facebook นะคะ ทนายพราวรวีชื่อเดียวกันเลยนะจ๊ะ อย่าลืมค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมติดตามเราทั้งในช่อง YouTube และในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีนะคะ หรือใครอยากให้แพมนะคะ เป็นทนายรุ่นพี่นะคะ หรือเป็นทนายพี่เลี้ยงให้นะคะ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ของแพมได้นะจ๊ะนะ ยินดีให้คำปรึกษาสำหรับน้องๆทนายใหม่ทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ